Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบ Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่ผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร Sādhu no parinibbutopi. ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มี แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย Pacchimānukampamānasā ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่ผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบพระสงฆ์ Handa dāni mayantaṃ bhagavantaṃ vācāya abhikkāyituṃ. Pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Tassa bhagavato ขอนอบน้อม ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้จากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง Namo bhagavato ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้จากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ Namo bhagavato ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้จากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง